ใบของต้นเงาะเหลือไม่กี่ใบเองนะครับดูความเปลี่ยนแปลงเห็นไหม ตัดแบบอย่างโหดจริงๆนะ สวัสดีครับวันนี้นะผมจะพาทุกคนนะครับมาตัดแต่งกิ่งต้นเงาะผมนะที่ผมเคยบอกว่าพอหลังเก็บผลผลิตเสร็จนะครับขั้นตอนต่อไปคือการตัดแต่งกิ่งนะครับผมอันนี้คือเป็นต้นเงาะนะต้นเงาะที่ผมปลูกชิดกันเกินไปปีนี้ผมก็เลยจะตัดแบบโหดๆนิดนึงนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูต้นข้างหลังครับ เห็นไหม ต้นนี้นะครับผมตัดแล้วนะ แต่ตอนตัดผมไม่ได้ถ่ายรูปให้ดูนะครับผม นะผมตัดก่อนหน้านี้แล้วประมาณวันสองวันนี่แหละครับแต่ผมไม่ได้ถ่ายให้ดูครับผมมาวันนี้ผมจะพามาขึ้นตัดต้นนี้นะ ถามว่าเสียดายไหมผมเสียดายนะเพราะว่าเผื่อจะปลูกเผื่อมันจะโตขนาดนี้เนาะเราก็ค่อนข้างที่จะเสียดายนะมันเป็นเหตุผลหนึ่งนะที่ผมไม่ตัดแบบระยะแบบเว้นแถวนะครับผมถ้าตัดเว้นแถวก็ความห่างมันก็จะเหลือ8x8นะครับผมแต่เหมือนว่าล่ะครับเราได้ปลูกมาแล้วเราค่อนข้างที่จะเสียดายเนาะเราก็เลยจะลองตัดข้างบนออกก่อนนะครับเพื่อไม่ให้ใบมันเพื่อไม่ให้กิ่งก้านอ่ะมันชนกันนะครับผมมาพามาดู นี่ครับผมจะใช้เลื่อยอันนี้นะครับในการตัดนะเป็นของดีวอนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ตัดนะครับผม กิ่งอยู่ข้างในลักษณะนี้ก็ตัดออกเลยนะครับ นะไม่ต้องเก็บไว้ เสียดายก็ทำไงไม่ได้ก็ต้องตัดนะครับ นะครับก็ตัดออกก็จะโล่งลักษณะนี้นะครับผมแต่ก็เสียดาย โล่งไหมครับทุกคน ตัดออกก็จะเป็นลักษณะนี้นะ ก็จะรู้สึกโล่งๆ มันก็จะโล่งลักษณะนี้นะครับ เสียดายนะ ทุกคนอย่าเพิ่งทำตามผมนะครับ เพราะว่าผมก็ยังไม่รู้นะว่ามันจะรอดหรือไม่รอดนะ แต่แค่ผมแค่อยากจะทดลองให้ทุกคนดูนะครับว่า ถ้าตัดลักษณะนี้มันจะรอดไหมนะครับผมเพราะว่าผมก็ยังไม่รู้จริง ๆ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ หลังจากที่ผมตัดปีต่อไปอ่ะไม่รู้ว่ามันจะมีผลผลิตให้เราหรือเปล่านะ ทุกคนอย่าเพิ่งตัดแต่งกิ่งแบบผมนะครับผมคือยังไม่รู้จริง ๆ นะ ถ้าจะตัดแต่งก็ตัดแบบธรรมดาก่อนนะครับ อันนี้คือผมแบบจะทดลองให้ทุกคนดูครับผมนะ ก็ผมตัดไปแล้วนะครับ2ต้นนะหลังจากที่ตัดเสร็จนะครับดูความเปลี่ยนแปลงเห็นไหม แสงเริ่มมาเลยครับเห็นไหมเริ่มโล่งเลยนะ ดูครับผม ก็ค่อนข้างที่จะโล่งนะครับผมดู นะครับ ดูครับเห็นไหม ตัดแบบ อย่าโหดจริงๆนะ ผมไม่รู้นะครับว่าปีหน้านะว่ามันจะเป็นลูกหรือเปล่านะครับนะหรือมันจะตุยหรือเปล่าอันนี้ผมยังไม่รู้นะ เพื่อนๆนะครับที่กำลังจะตัดแต่งกิ่งเงาะอย่าเพิ่งตัดแบบผมนะครับของผมตัดในลักษณะนี้เพราะว่าระยะปลูกของผมนะครับมันชิดกันเกินไปผมปลูกระยะ4x4นะผมก็ตัดเอาเว้นแถวนะเพื่อให้มันเป็น 8x8 นะถ้า มันตุยผมก็ไม่เสียใจเท่าไหร่อย่างน้อยๆผมก็เหลือต้นเงาะระยะที่ 8x8 นะครับผมอันนี้ผมก็เลยจะทดลองให้เพื่อนๆนะครับที่กำลังปลูกเงาะนะครับได้ดูว่ามันจะเป็นยังไงต่อไปนะครับก็รอติดตามผลกันด้วยนะครับ นะ ดูครับผม ดู เห็นไหม ต้นนี้อีกหนึ่งต้นนะ ผมจะตัดหลายต้นอยู่นะครับผมนะแต่วันนี้มันค่อนข้างที่จะมืดแล้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะแสงตะวันก็เริ่มจะตกดินแล้วนะผมก็เลยจะตัดให้เพื่อนๆนะครับได้ดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ นะเห็นไหม ดูครับดูกิ่งก้านมัน เต็มเลยนะครับเห็นไหม ต้นนี้ค่อนข้างที่ใหญ่นะ ดูครับเห็นไหม ดูครับ ตัดแบบเหลือใบกี่ใบเอง เหลือแบบ ใบของต้นเงาะเหลือไม่กี่ใบเองนะครับผมตัดเยอะอยู่นะครับตัดแบบอย่างโหดจริงๆ เดี๋ยวผมพาขึ้นมาดูนะ เห็นไหมครับ นี่แผลที่ผมตัด เห็นไหมครับ นะ เดี๋ยวผมขึ้นมาส่องให้ดูนะว่าข้างบนมันเป็นยังไงนะ เห็นไหมครับ ข้างบนต้นเหตุผลที่ผมตัดนะมันไม่ค่อยได้ผลผลิตเท่าไหร่นะมันไม่ได้ผลผลิตอย่างที่เราตั้งใจไว้นะครับผมก็เลยตัดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าพี่คนไหน อย่าเพิ่งตัดแบบผมก่อนนะครับผมนะให้ผมทดลองไปก่อนนะครับนะ ว่ามันจะเป็นยังไงถ้ามันแตกกิ่งก้านออกมาใหม่แล้วผลผลิตในปีถัดไปหลังจากที่ผมตัดมันได้เยอะนะพี่ๆเพื่อนๆนะค่อยทำตามนะอันนี้ ผมยังไม่แน่ใจเลยนะว่าต้นมันจะเป็นลักษณะยังไงนะว่ามันจะรอดหรือมันจะตุยนะครับผมทุกคนผมว่ามัน มันยังสูงอยู่นะผมว่าจะตัดออกให้มันต่ำกว่านี้นะเอาใหม่ผมตัดไปแล้วนะผมยังรู้สึกยังไม่พอใจผมจะตัดให้มันต่ำกว่านี้อีก นะ ตัดออกลักษณะนี้เลยนะครับ โหดจริงๆผมว่ายังไม่มีใครค่อยทำกันนะครับผมนะ ผมไม่รู้ว่าปีหน้าผมจะได้กินลูกหรือเปล่านะแต่ผมลองทดลองดูนะครับผม ตัดอีก ผมยังลังเลใจอยู่นะทุกคนนะว่ากิ่งนี้ผมจะตัดดีไหม เสียดายก็เสียดายนะ เผื่อจะปลูกเผื่อจะโตได้ขนาดนี้โอ้ทำใจยาก ตัดไม่ตัดถ้าไม่ตัดมันสูงเผื่อมันแตกยอดไปเอาตัดแล้ว ดูนะทุกคน เสียดายเสียดายจริงๆ นะเห็นไหมใกล้ขาดแล้ว โอ้ยแบตก็เหลืออีกนิดเดียวทุกคนจะขาดแล้วแบตหมดก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนแบตก่อนนะ แป๊บนึง นะ นี่ครับผม อันนี้นะเปลี่ยนแบตมาใหม่เรียบร้อย ทีนี้ละ ต่ำชัวร์ทีนี้นะแทบจะไม่เหลือแล้ว ไม่รู้จะ work หรือเปล่านะเห็นไหม หลังจากที่ตัดเสร็จก็ จะเกรียมๆลักษณะนี้แหละ นะ ผมว่า คงไม่มีใครทำแบบผมมั้ง นะครับ ผมปลูกประมาณ 7-8 ปีนะสวนเงาะนี้นะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะมาติดตามดูเรื่อยๆนะครับว่าหลังจากที่ผมตัดแต่งกิ่งแล้ว มันจะเป็นยังไงนะครับผมนะ มาดูกันครับว่ามันจะ ร่วงหรือมันจะรอดนะ ผมเห็นไหมต้นนี้ก็ แต่ต้นนี้ผมตัด ต้นนี้ผมตัดหนักไปหน่อยนะหนักมือไปหน่อยผมว่า <laughs> สภาพดูครับผม พวกกิ่งก้านมัน ผมยังไม่แนะนำให้ทุกคนทำตามนะครับผมนะ อันนี้คือผมทดลองนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาอัปเดตดูเรื่อยๆนะว่ามันจะแตกกิ่งก้านมันไหม แต่โดยตามหลักของมันแล้วนะมันจะแตกกิ่งก้านออกมาเรื่อยๆนะครับผมนะ ตามหลักนะ แต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน นะจะหาอยู่ ดูสภาพใบมันครับ แล้วดูแสงแดดเข้ามาครับเห็นไหม แสงแดดเข้ามาโล่งเลยทีนี้ ใจก็ตุ้มๆต่อมๆอยู่ครับ ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือมันจะไม่รอดนะ ไม่รู้ว่าทางที่ผมทำอยู่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันจะดีไม่ดีนะแต่ยังไงก็ต้องลองทำไปก่อนเนาะ นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะ ผมจะพอแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมืดมืดแล้วนะ คลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาตัดแต่งกิ่งอีกนะครับผมเพราะว่ายังเหลือเยอะอยู่นะสำหรับคลิปนี้นะ ถ้าใครชอบผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมไปละบ๊ายบาย